เพื่อนครับ เวลาเพื่อนๆส่ง Resume ไปสมัครงานนะครับ พี่หนุ่มมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆคงดีใจมากเลยเวลามี
อืม
เอช อาร์ โทรกลับมาหาเรานะครับ
ฮะ
แต่อย่าพึ่งนะครับ เวลา เอช อาร์ โทรกลับมาหาเราเนี่ยเขายังไม่ได้นัดสัมภาษณ์
อืม
ทุกเคสไปนะพี่นอนะครับ
ครับ
หลายๆเคสเนี่ยเขาโทรกลับมาทำ pre screening call พี่นอ่
ใชๆนี่สำคัญมากเลยนะบางคนนี่อย่าเพิ่งรีบดีใจนะฮะ
อ่าครับ
Pre-screening call เนี่ยสำคัญมากเลยนะเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ความสำคัญนะหรือเราเตรียมตัวไม่ดีพอนะครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับ
อาจทำให้เราตกม้าตายอดไปสัมภาษณ์รอบจริงเลยก็ได้
ถูกต้องนะครับ คราวนี้วันนี้พี่หนุ่มพี่นอนะครับ จะมาบอกเพื่อนๆว่า เอช อาร์ เวลาเขาทำ pre-screening call เขาสัมภาษณ์โทรทางโทรศัพท์เนี่ย
อืม อืม
เขากำลังมองหาอะไรอยู่ ติดตามนะครับ สิ่งแรกนะครับเพื่อนๆครับ เวลา เอช อาร์ โทรมาสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์หรือ pre-screening นะครับ เขาจะมองหาความเป็นตัวเราที่เขารับรู้ได้ทางโทรศัพท์
อาใช่เพราะว่ามันยังไม่เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
อ่าครับ
เขาก็ต้องรับรู้ว่าเฮ้ยเขาอยากรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงเหมาะกับงานนี้ไหมใช่ไหมฮะอย่างแรกเลยที่เขาได้ยินจากเราเลยก็คืออะไรพี่หนุ่ม
อ่า เสียง
เสียงใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ถ้าเราเสียงเป็นคนที่ต้องบอกว่าไม่มี energy
ครับ
ไม่มีความกระตือรือร้นพี่นอแบบนี้เกิดอะไรขึ้น
อืม แบบนี้ใช่ไหมฮะก็ขาดความน่าสนใจ
อ่าโอเค
ใช่ไหมฮะการที่ เอช อาร์ โทรไปหา candidate เนี่ยแล้วเขารับแล้วบอกว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะเออสนใจงานค่ะหางานอยู่ค่ะ
ครับ <laughs> เออนะครับ
โอ้โห เอช อาร์ นี่แทบจะวางหูเลยฮะ
อ่า ใช่ ถูกต้องนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นเวลาเสียงที่เราพูดเนี่ยพี่นอ
ครับ
มันต้องมีความดึงดูด ความน่าสนใจมีพลังบางอย่างที่เขารู้สึกว่าโอเค
อืม ครับ
คนเนี้ยอยากเรียกเข้ามาคุยต่อพี่นอ
อาใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย lack energy ไปก็ไม่ดีใช่ไหม
ครับ
พูดแข็งพูดห้วนไปก็ไม่ดี
อ่า
เคยอ่านในเขาเรียกว่าเทคนิคการสัมภาษณ์ของฝรั่งเนี่ยการทำเขาเรียกว่า
ครับ
pre screening call ทางโทรศัพท์เนี่ยเขาไม่ให้นั่งคุยนอนคุยเลยนะเขาต้องยืนคุย
อืม อ่า อ่าโอเค
บางทีให้กระโดดตบสิบรอบก่อน
อ่าเพิ่มเพิ่มพลัง
โทรเพิ่ม energy เพิ่ม energy
อ่า
นะครับเพราะว่า energy ที่มันออกมามันมันต้องล้นนิดนึงอ่ะจากคุยปกติเจ็ดมันต้องแปดต้องเก้าเพราะมันจะต้องทะลุผ่านโทรศัพท์ให้อีกฝั่งหนึ่งรับรู้ได้
อ่า อ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆลองฝึกซ้อมดูลองฝึกซ้อมพลังเสียงของเราเนาะ <laughs> นะครับ
อ่า ใช่ใช่
คราวนี้อีกอันหนึ่งพี่นอนอกจากเสียงแล้วเนี่ยที่มีผลต่อการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะ
ครับ อืม ครับ
อันต่อไปคือคำถามพี่นอ
อ่า
เวลาเราไม่เจอหน้ากันเนาะ เราไม่เห็นกันเราไม่รู้จักกัน
อืม ครับ
คำถามบางคำถามน่ะ มันทำให้ผู้สัมภาษณ์งานอย่างเราอะนะครับ
อืม ฮะ
คิดลบกับผู้สมัครงานได้
อ๋อแสดงว่าถามบางอย่างเนี่ยคำถามมันก็โชว์ถึง attitude ของคนถามเหมือนกัน
ของผู้สมัครงานด้วย
ของผู้สมัครงานเหมือนกัน
ใช่ อย่างที่พี่หนุ่มเจอพี่นอ
ครับ
อ่าคุยคุยอยู่ดีๆ เขาก็ถามว่า
อืม
พี่พี่บริษัทเนี้ย เลิกงานกี่โมง
อืม
นะครับ สักพักหนึ่งถามต่อ พี่พี่บริษัทนี้ทำงานเสาร์อาทิตย์หรือเปล่า
อืม ครับ
อ่า ยังไม่พอถามต่อว่า
อืม
เอ๊ะ บริษัทเนี้ยพี่มันอยู่ลึกไหม
อืม
อ่า คือจริงๆไม่ผิดเลยพี่นอถูกไหมเป็นคำถามที่จริงๆเขาก็มีสิทธิ์รู้นะ
ครับ อ่า
แต่บางทีเวลาเราถามผิดจังหวะ
ครับ
ผิดเวลาเนี่ย
อืม
ทำให้เราอะรู้สึกคิด
อืมใช่
อ่าว่า เอ๊ะ เยอะไหม
เออคนนี้เป็นเป็นคนเยอะหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการ
<laughs> เออ
pre screening call เนี่ยเขาอยากจะคุยใน
ครับ
detail เนื้องานเป็นหลักใช่ไหมพี่หนุ่มอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราสนใจงานตรงนี้ไหม
ใช่ อืม
งานตรงไหนที่เราคิดว่าเราไปทำได้แต่ถ้าเกิดเราไปถามเรื่องอื่นเยอะๆที่มันไม่เกี่ยวกับเนื้องานเลยเนี่ย
อืม
เขาก็มีเป็นประเด็นที่สงสัยเหมือนกันนะว่าเฮ้ยสนใจจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่อันนี้คือสนใจเรื่องงานหรือว่าสนใจมี
ครับ
hidden agenda อะไรไหม
ครับ
พี่นอครับ พี่นอทราบไหมว่าผู้สมัครงานที่มักพลาดสองข้อแรกที่เราคุยกันน่ะ
อืม
ก็คือน้องจบใหม่พี่นอ
อืม ทำไมครับพี่หนุ่มครับ
เพราะว่าน้องจบใหม่เนี่ยเกือบทุกคนเลยพี่นอครับไม่เคยทำงานมาก่อนถูกไหมครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ Resume ก็หน้าตาคล้ายๆกันเนาะนะครับ
อืม
หลักๆเวลา เอช อาร์ เนี่ยก็โทรมาคุยนะฮะ
อืม
เขาอะโอเคอาจจะถามในแง่ของประวัติการศึกษานิดหน่อยนะครับ
ครับ
แต่หลักๆเลยพี่นอครับก็คือเรื่องของ attitude ที่เขาอยากรู้ว่าเด็กคนนี้เหมาะกับองค์กรเขาหรือเปล่า
อืมจริงเลยพี่หนุ่มเพราะว่าจริงๆด้วยความที่
ครับ
Resume จะคล้ายๆกันมากเลยนะ
ครับพี่นอ
สิ่งที่แยกความแตกต่างได้ให้ outstanding ขึ้นไปได้เนี่ยก็เรื่องของเขาเรียกความคิด
อืม
attitude แล้วก็ energy ที่ส่งผ่านถึง
ครับ
เอช อาร์ ได้
อ่าถูกต้อง
ว่าทำให้เขาประทับใจได้มากน้อยขนาดไหนพี่หนุ่ม
ถูกต้องครับพี่นอ เพราะฉะนั้นน้องจบใหม่ระวังเลยนะครับ เราต้องฝึกแล้วก็ระมัดระวังในแง่ของการใช้เสียง แล้วก็ในแง่ของคำถามที่เราจะถามกลับทาง
อืม
เอช อาร์นะครับ
ครับ
แต่คราวนี้พี่นอ
อืม
มีน้องๆกับเพื่อนๆด้วยสอบถามนะว่าเวลา
ฮะ
เอช อาร์ เขาโทรมาทำ pre-screening call เนี่ยเขามีความตั้งใจอยากจะนัดเราเข้าไปสัมภาษณ์จริงๆไหม
อืม อืมอันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยนะพี่หนุ่มนะจริงๆเนี่ยมีคำตอบให้แต่เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะฮะ
ครับ อ่า อ่ารอนะครับ เป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่ทาง
อืม
เอช อาร์ เนี่ยเขากำลังมองหาเวลาเขาทำ pre-screening call นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เวลาพี่นอเขียน Resume ไปเนาะ
อืม
Resume เขียนได้
ครับ
ถูกไหมครับ หลายคนก็เขียนภาพกว้างๆไปยังไม่ได้ลง
อืม
detail ในแง่ของประสบการณ์ทำงานนะครับ
ครับ
เอช อาร์ ก็จะโทรมาสอบถามเรื่องนี้แหละ
อืม
สำหรับคนที่ทำงานมาแล้วและอยากเปลี่ยนงาน
อ๋อ โอเคใช่เพราะบางคนเขียนอาจจะเขียนไม่ได้ลง
เออ
detail มากพี่หนุ่ม
ครับ
อย่างเช่นคนบางคนทำไอทีเนี่ยทำโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้ใช่ไหมฮะแต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดใน
อ่าโอเค
detail โปรแกรมว่าเฮ้ยเราทำมาเยอะลึกขนาดไหนตรงกับที่บริษัทเขาต้องการหรือเปล่า
อ่า ถูกต้องหรือถ้าเป็นอาชีพบางอย่างเช่นเซลล์ครับเพื่อนๆครับพี่นอครับเขาในใน
ครับ
Resume อาจจะไม่ได้เขียนเรื่องของลูกค้าที่ดูแลนะครับอาจจะไม่ได้เขียนในแง่ของสินค้าที่ดูแลเนาะเพราะอาจจะเป็น
อืม ครับ
confidential
อืม
เอช อาร์ ก็โทรมาเพื่อเหมือน confirm ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราประสบการณ์สอดคล้องกับสิ่งที่เขามองหาพี่นอ
ครับ ครับ
อันเนี้ยเราก็ได้ไปต่อ
อ่าใช่แล้วก็นอกจากนี้นะพี่หนุ่มอีกเรื่องที่สำคัญมากที่ส่วนใหญ่เขาจะโทรมา
ครับ
pre-screen อ่ะ
อืม
คือเรื่องของความคาดหวังเรื่องเงิน
อ่าโอเคโอ้นี่สำคัญ
สำคัญมากเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกๆที่ฮะการจ้างงานมันก็จะมีงบอยู่ใช่ไหมครับเขาก็อาจจะโทรมา
<laughs> ครับ อ่า ครับ
อ่าหนึ่งคือเฮ้ย expectation เงินเดือนของคุณเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนใช่ไหมฮะและความคาดหวังเงินเดือนเนี่ยมันอยู่ในในงบประมาณเขาหรือเปล่า
อ่า ครับพี่นอ อืม โอเค
ใช่ไหมครับทีนี้บางครั้งเนี่ยเอ่อถ้าเราบอกงบเงินเดือนที่บางทีมันมันมันเขาเรียกมันไม่สมเหตุสมผลไปมากๆเนาะ
ครับ
ก็อาจจะทำให้เขาไม่ได้เรียกเราไปต่อก็ได้พี่หนุ่ม
ถึงแม้ประสบการณ์เราน่าสนใจก็ตามนะพี่นอนะ
อืม
เพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าประสบการณ์งานตรงมากเลยแต่พอคุยเรื่องเงินปุ๊บเนี่ยทำให้เขารู้สึกคนเนี้ยมี
ครับ
character บางอย่าง ที่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขามองหา
อาใช่
นะครับ มันก็จะกลับไปสู่ข้อแรกเนาะคือในแง่ของความเป็นเราอะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขามองหาพี่นอ
ครับ อืม อืมใช่เลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาในแง่ของเงินเดือนเนาะพี่นอ
อืม
เดี๋ยวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ทาง เอช อาร์ ชอบทำ pre-screening ก็คือเรื่องของวันที่เริ่มงาน
ครับ อืมใช่ๆเพราะเดี๋ยวนี้จริงๆเขาน่าจะมีเขาเรียกว่าตัว schedule เนาะว่าอยากให้คนเนี่ยมาเริ่มงานเมื่อไหร่แล้วก็
ครับ ครับ
หลายๆบริษัทของพนักงานที่เรากำลังทำงานอยู่พี่หนุ่ม
อืม
คือบางทีมันไม่ใช่สามสิบวัน notice ต่อไปแล้ว
ใช่ นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ สามสิบ วันแล้วนะ
อาเดี๋ยวนี้บางที่เนี่ยลงในเซ็นสัญญาเลยนะครับว่าถ้าจะลาออกเนี่ยมันต้องบางทีหกสิบวัน
ครับ อ่า
บางที่ตำแหน่งถ้าเป็น senior มากๆหรือว่าตำแหน่งที่เขาเรียกว่าหาคนแทนยากมากๆเนี่ยเก้าสิบวันก็มีนะพี่หนุ่ม
ใหญ่มากๆครับ ใช่ แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการคนนะบริษัทต้องการคน
ครับ
ถ้ามาให้รอ เก้าสิบ วันมันก็คงไม่ไหว
ใช่
นะครับ พอเราโทร pre-screening ปุ๊บเจอประเด็นแบบเนี้ย
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อเหมือนกันไม่นอก็คือหยุดตรงนั้น
อืม อยู่ตรงนั้น
นะครับ
และในการทำ pre screening นะครับพี่หนุ่ม
อ่า
นอกจากเรื่องงานแล้วเนี่ยหลายครั้งเขาก็ทำ
ครับ
pre screening เรื่องทักษะภาษาด้วย
โอ้ โอเค
อ่าเพราะ
นะครับ
ครับเพราะหลายครั้งเราใส่ใน Resume เนี่ยบางครั้งเราอาจจะใส่ว่าโอเคภาษาเราอ่าใช้งานได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในความคาดหวังของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าใช้งานได้ของเรากับของเขาเนี่ย
อ่าใช้งานได้ ตรงกันไหม
มันตรงกันหรือเปล่าใช่ไหมฮะเขาอาจจะโทรมาสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเรา
อ่านะครับ ทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์ใช่ไหมฮะน้องบอกโอ้โหตกใจ
อ่า ซึ่งตกใจนะ <laughs> นะครับ เพราะหลายคนบางทีเข้าใจนั้น หรือเตรียมตัวการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเนี่ย
<laughs> ครับ
เพื่อไป face to face อ่า
อืม
แต่ลืมไปว่าเดี๋ยวนี้เขาสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เลยพี่นอ
ครับอืม
เขาให้เรา introduce ตัวเองทางโทรศัพท์เลยนะครับ
ครับ
ถ้าหลายคนเหมือนกับลักษณะว่า เออ หนูไม่พร้อมค่ะ ผมไม่พร้อมครับ
อา
อะไรเงี้ย
ครับ
จะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างให้กับทาง
อืม
เอช อาร์ ว่า เอ๊ะ เราเนี่ยอาจจะภาษาไม่ได้หรือเปล่า
ครับใช่เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ยมันก็ต้องฝึกซ้อมเนาะทั้ง
ครับ
face to face ด้วยทั้งผ่านโทรศัพท์ด้วย
ครับ อันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์ทำงานแล้วนะครับแล้วอยากเปลี่ยนงานก็คือเวลา
อืม
เอช อาร์ โทรมาถามเนี่ยเขาจะถามในแง่ของจุดประสงค์การย้ายงานพี่นอ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคีย์เหมือนกัน
ครับ
นะครับ คือถ้าเรามีเหตุผลที่ชัดเจนเหตุผลที่ดีในการย้ายงาน
ครับ อืม
อันเนี้ยได้ไปต่อ
อาใช่เพราะอันนี้มันก็จะย้อนไปในเรื่องของเขาเรียก
ครับ
attitude
อ่าครับ
นะครับว่าเราย้ายงานเนี่ยสาเหตุว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับคือบางคนเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าโชว์สัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่าย้ายเพราะเงินอย่างเดียวเนี่ย
ครับ อืม
ก็แอบมีเสียวเหมือนกันนะว่าเขาจะไม่เรียกไปต่อเหมือนกันนะครับแล้วก็บางสางเขาก็โทรมาถามว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะย้ายงานเนี่ยเขาก็อยากรู้ผมว่าเรามีปัญหาที่ทำงานปัจจุบันไหมหรือว่า
ใช่ อืม ครับ
เรามองหาอะไรอยู่ในปัจจุบัน
อืม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆครับ เพื่อนๆต้องเตรียมตัวนะครับ เวลา เอช อาร์ เขาโทรเข้ามาทำ
อืม
pre-screening call เนี่ย เราต้องให้ความสำคัญนะครับ
ครับ
แล้วเราต้องเอ่อตอบคำถามให้ชัดเจนนะครับ จะทำให้โอกาสการสัมภาษณ์ของเราเนี่ย มันเพิ่มขึ้น แล้วการไปต่อในรอบ face to face ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน
เพื่อนๆน้องๆครับจริงๆเวลา
ครับ
เอช อาร์ โทรมาทำ pre-screening call เราอะนะฮะหลายๆครั้งเนี่ยเขามีวันในใจแล้วล่ะ
อืม อืม
ว่าเขาอยากจะนัดเราเข้าไปสัมภาษณ์แต่ว่าเขาก็คงต้องโทรเข้ามาคุยก่อนใช่ไหมฮะว่าเรื่องของตัวประสบการณ์ทำงานเราเองหรือว่าตัว character บุคลิกต่างๆเนี่ยคือมัน
อืม อ่าโอเค ครับพี่นอ
match กับทางบริษัทเขา
อืม
น่าจะเชิญเขาไปคุยในรอบสัมภาษณ์จริงพี่หนุ่ม
อืม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุยแล้วนะครับ แล้วเกิด เอช อาร์ บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับ
ฮะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะไม่ตรง หรืออาจจะไม่สอดคล้องแต่จริงๆนะครับเพื่อนๆครับ
อาจจะไม่ตรงอืมใช่
มันก็ไม่ใช่แบบนี้ทุกกรณีเนาะ
ครับ
ในบางกรณีเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าหลายกรณีก็ได้นะครับพี่นอ
อืม
ก็คือว่า เอช อาร์ เขายังไม่มีวันในใจ
ครับ
ยังไม่ได้ตั้งใจโทรมานัดสัมภาษณ์แต่ว่าเขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะส่งไปให้ทาง
อืม
Line Manager อะรีวิวข้อมูลทั้งหมด
อ๋อใช่เลยพี่หนุ่มเพราะว่าหลายๆครั้ง
นะครับ
Resume ของเรามันอาจจะไม่ได้ใส่ข้อมูลที่เขาอยากรู้ครบถ้วนเนาะ
อืม ถูกต้องครับพี่นอ
นะครับเอช อาร์ เขาก็คือโทรมาพูดคุยเอาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเผื่อว่าเวลาเขาส่งให้ทาง
ครับ
Line Manager คุยแล้วเนี่ยเขาถามอะไรมาเนี่ย
อืม
เอช อาร์ จะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปได้
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นน้องๆกับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะครับ ถ้าทาง เอช อาร์ เขายังไม่ได้บอกวันที่นัดเข้าไปสัมภาษณ์
ฮะ